ครับผมเรามาลุยกันต่อนะครับพรบการศึกษาภาคบังคับเน้นไปที่ หมวดมาตราอย่าเพิ่งไปจำนะครับเราก็มาดูนะครับข้อที่สามนะครับข้อใดนะครับหมายถึงการศึกษาภาคบังคับตามพรบการศึกษาภาคบังคับจำได้เนาะนะครับหมายถึงนะครับ อ่า ข้อกข้อ A การศึกษาก่อนประถมข้อ B การศึกษาชั้นปีที่หนึ่งถึงชั้นปีที่เก้าภาคบังคับ ข้อ C การศึกษาชั้นปีที่หนึ่งถึงชั้นปีที่เก้าของการศึกษาขั้นพื้นฐานเล่นคำนะครับเราต้องดูให้ดีต่ำกว่าอุดมของรัฐและเอกชนภาคบังคับที่ถูกต้องก็คือข้อไหนครับ ข้อที่สี่การศึกษาชั้นปีที่หนึ่งถึงชั้นปีที่เก้าของการศึกษาขั้นพื้นฐาน นะครับ ข้อที่สี่นะครับเด็กตามพรบการศึกษาภาคบังคับคืออะไรนะครับ เด็กที่มีอะไรครับอายุย่างเข้าปีที่เจ็ด จนถึงย่างเข้าปีที่สิบหกเว้นแต่สอบได้ นะครับเด็กที่สอบได้ชั้นปีที่เก้าของการศึกษาภาคบังคับ ย่างเจ็ดย่างสิบหกเดี๋ยวตัวเต็มมัน ต่อไปนะครับ หมวดมาตราเราไม่จำนะครับเรามาฝึกจำความเข้าใจมากๆนะครับข้อที่เจ็ดใครไม่มีหน้าที่เป็นผู้ประกาศรายละเอียดเกี่ยวกับการส่งเด็กเข้าเรียนสำนักงานเขตใช่ไหม นะครับองค์กรท้องถิ่นคณะกรรมการเขต นะครับผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องโดยตรงก็คือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา นะครับจากข้อที่แปดต้องแจ้งหนังสือแจ้งให้ผู้ปกครองทราบก่อนเข้าเรียนเมื่อวานเรามาอยู่แล้วนะครับ นะก็ตอบได้ว่าไม่น้อยกว่าเท่าไหร่ครับหนึ่งปีใช่ไหมครับ ข้อที่สี่นะครับ โอเคครับ ข้อที่เก้าครับผมใครมีอำนาจในการผ่อนผันการเข้าเรียนมีอำนาจนะครับนะผู้ที่มีอำนาจก็คือใครครับสถานศึกษาเขาใช้เป็น keyword อย่าไปหลงเป็นผอนะครับตอบตามกฎหมาย นะครับ ข้อที่สิบนะครับ พนักงานเนี่ยอันนี้อันนี้ยอดฮิตนะครับนะเจ้าหน้าที่มีอำนาจเข้าไปสถานใดๆเพื่อติดตามเวลานะครับก็คือตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนถึงพระอาทิตย์ตกหรือเวลาทำการของที่นั้นๆใช่ไหมครับ ก็เลยตอบ ทั้งข้อ A และ B สิบเอ็ด นะครับเอาที่ผมระบายเน้นๆไว้ดีกว่านะครับที่สำคัญนะครับ ผู้ใดซึ่งไม่ใช่ผู้ปกครอง มีเด็กจะต้องไม่มีเด็กไม่ได้เข้าเรียนอาศัยอยู่ด้วย นะครับต้องแจ้งยังไงนะครับภายในเวลาเท่าไหร่นะครับ ไม่ ไม่น้อยกว่าอะไรครับ หนึ่งเดือนนับแต่ วันที่เด็กมาอาศัยอยู่ด้วย นะครับ หากผู้ปกครองไม่แจ้งล่ะครับไม่ส่งไม่ส่งไม่แจ้งอย่างที่ว่านะครับก็คือปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท นะครับ นะมาตราหกคือไม่แจ้งนะครับไม่ส่งไม่อำนวยความสะดวกนะครับ นะก็เหมือนกันนะครับไม่อำนวยความสะดวก ปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทเราท่องมาแล้วเนาะไม่ส่งไม่ดวกไม่นวย หนึ่งพัน กะทำการให้การเท็จเป็นเหตุเสียหายก็เท่าไหร่ครับ หนึ่งหมื่น ใช่ครับอ่า โอเคครับ นะ ต่อมาก็ไม่แจ้งใช่ไหมครับไม่แจ้งเหตุอันควรนะครับ รับเพื่อนก่อนนะครับ เพื่อนเรามาหลายคนเลยนะครับ ขออนุญาตครับ นะครับ นะเราดูไปด้วยนะครับมามาแล้วเพื่อนเรามานะครับเพื่อนมาอีกมาอีก <laughs> นะครับจำจำคำหาเทคนิคครับท่านครับหาเทคนิคท่องในการท่องนะครับ เพื่อนมาหลายคนละกลับไปนะครับ ไม่ส่งไม่ดวกไม่หน่วย หนึ่งพัน กระทำการให้กันเทศ หนึ่งหมื่น นะครับ โอเคนะครับดูจากนี้แป๊บๆเฉลยเห็นเฉลยได้ท่องนะครับอันนี้จำได้เนาะบวกลบเจ็ดนะครับถ้าถามว่า เด็กที่จะต้องเข้าเรียนวันที่เท่าไหร่ครับสิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับก็คือลบไปเจ็ดใช่ไหมครับ อ่าก็คือจะต้อง ถ้าเกิดปีนี้ก็บวกไปเจ็ดก็เป็นปีเท่าไหร่ครับหกเจ็ดบวกเจ็ดก็เป็นเจ็ดสี่แต่ถ้าถามว่าเด็กเก่าที่ปีการศึกษานี้ต้องเข้าเรียนป หนึ่ง ก็ลบออกไปเจ็ดบวกลบเจ็ดท่านได้อยู่แม่นอยู่ข้อนี้ นะครับ อ่า ครับ โอเคครับผม ต่อไปไปดูนะครับไปเล็งนะครับ บางเพื่อนเรา <laughs> บางท่านก็ไม่ได้เข้าดู <laughs> นะครับสิ่งที่ส่งให้เนาะนะครับแต่ก็ต้องเข้าใจนะครับบุคคลเรา มีไม่ไม่เหมือนกันนะครับ อ่าอ่าอ่านะครับ ช่วยเหลือกันไปนะครับ บางท่านที่เห็นในไลน์ก็ช่วยเพื่อนด้วยนะครับขอบคุณมากครับ อ่ะเดี๋ยวเรา มาดูนะครับตัวต่อมานะครับพรบระเบียบบริหารนะครับที่เล็งไว้มีอะไรบ้างนะครับ นะครับหาเล็งเล็งเล็งไว้นะครับอ้าวมาดูนะครับ ข้อที่เจ็ดนะครับ การจัดระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการแบ่งออกเป็นกี่ส่วนจำได้เนาะนะครับสามส่วนส่วนกลางเขตยาเวลาท่องใช่ไหมเมื่อท่องเสร็จเขาก็จะถามต่อไปว่า ข้อใดไม่ใช่การจัดระเบียบบริหารราชการกระทรวงสาธารณสุขส่วนกลาง ส่วนเขต ระวังข้อที่สามใช่ไหมกลางใช่นะครับ นะส่วนกลางส่วนเขตแล้วก็ ในอะไรนะที่สองที่ ที่สองที่อ่า สถานศึกษาของรัฐระดับปริญญาที่เป็นนิติบุคคลแสดงว่าอันที่ ไม่ใช่ก็คือสั้นๆแค่นี้ นะครับ ต่อไปข้อเก้านะครับ การกำหนดตำแหน่งและอัตราเงินเดือนของนี่กำลังกำลังตอนเนี้ยกำลังจะคิดเงินเดือนน่ะ keyword ของมันคือคำว่าคำนึงนะครับ คำนึงทุกข้อยกเว้นข้อใดนะครับ ยกเว้นประสบการณ์ไหมยกเว้นวุฒิการศึกษา ยกเว้นมาตรฐานวิชาชีพหรือคุณภาพของงาน นะครับ ยกเว้นวุฒิการศึกษานะครับ ต่อไปนะครับ ข้อใดไม่มีฐานะเป็นนิติบุคคลนะครับในหนังสือเฉลยเป็นข้อดีเฉลยผิดนะครับมันพิมพ์ใกล้เคียงกันนะครับเราท่องอยู่แล้วก็คือสำนักงานรัฐมนตรีเนาะนะครับ กฎหมายใหม่อะไรนะอุดมแยกออกไปจากหกส่วนห้ากรมก็เหลือห้าส่วนสี่กรม คิดไปด้วยโจทย์มาคิดปุ๊บโจทย์มาคิดปุ๊บนะครับ นะ ข้อที่สิบเอ็ดนะครับ การแบ่งส่วนราชการในส่วนกลางให้เป็นอะไรนะครับ กฎกระทรวงนะครับนึกออกได้ไหมถ้าแบ่งเขตประกาศเขตถ้าแบ่งโรงเรียนนะครับขออนุญาตกรรมการเขตพื้นที่แต่ถ้าทั้งเขตและโรงเรียนให้เป็นไปตามกฎกระทรวงกฎหมายย่อยที่สุดต้องนึกถึง keyword ของมันที่เราอ่านมานะครับ โอเคสิบเอ็ดนะครับสิบสอง นะครับ ผู้บังคับบัญชาข้าราชการกระทรวงสาธารณนะครับก็คือใครครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ศึกษาธิการ สิบสามนะครับสภาการศึกษา นะครับ เราต้องดูที่ผมบอกว่าให้เตรียมตัวนี้ไว้นะครับ ตัวสรุปย่อช่วยจำนะครับ นะก็ต้องฝึกดูนะครับว่าอันไหนตามคำสั่งคสช.ที่มันมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับทบทวนอีกรอบเนาะสั้นๆเป็นการทบทวนความรู้เลขเก้าใหญ่สิบห้าเออโรงเรียนขนาดแล้วก็อะไรครับกรรมการเขตสิบห้าไม่มีเอกชนแล้วจับไป กรรมการมาตรฐานวิชาชีพสิบเจ็ด นะครับ มาครับแล้วก็อะไรนะสกสคนะครับอันใหม่เก้าเนาะจำอันใหม่กพฐยี่สิบเจ็ดนะครับอุดมเราไม่จำนะครับอาชีวะสามสิบสอง นะครับครุสภาสิบสองสภาสี่สิบเอ็ด นะครับกคศสิบห้า นะครับกสจจำได้เนาะสิบหกถึงสิบแปดกตปนเก้า นะครับโอเคนะครับ นะ กลับมาทบทวนเพื่อเพื่อเพื่อย้ำย้ำนะครับ ต่อไปนะครับนะตรงนี้ดังนั้นอีกสักรอบเนาะสภาการศึกษานะครับไม่ใช่ห้าสิบเก้าเนาะทุกวันนี้เหลือสี่สิบเอ็ดนะครับ ต่อไปใครเป็นประธานคณะกรรมการสภาการศึกษา นะครับรัฐมนตรี นะครับ คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานพื้นฐานกี่คนนะนะมีคนถามอาจารย์จะเอายี่สิบเจ็ดหรือไม่เกินยี่สิบเจ็ดตามกฎกระทรวงเขาบอกว่าไม่เกินยี่สิบเจ็ดคนนะครับกพฐ นะครับ สิบหก นะครับใครทำหน้าที่พัฒนามาตรฐานและจัดทำหลักสูตรแกนกลางการศึกษากันจัดทำเห็นไหมครับ แกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานก็ต้องสพทหรือกพทครับ <laughs> สนะครับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นะครับ ต่อไป สิบเจ็ด ใครเป็นผู้บังคับบัญชารองจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงซึ่งมีฐานะเทียบเท่าปลัด นะครับเลขาธิการกพทนะนี่ผมย่อผิดต้องใส่กอไก่ นะครับ สิบแปด ใครทำหน้าที่กำหนดหลักเกณฑ์วิธีประเมินความพร้อมในการ จัดการศึกษาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะครับกระทรวงศึกษาธิการ สิบเก้า การบริหารและการจัดการศึกษาข้อใดที่ไม่ต้องคำนึงหนึ่งยึดสี่คำนึงจำได้ไหมครับคนที่ไม่ต้องคำนึงก็คือ อา เลยนะครับอาชีวะ นะครับ ใครเป็นผู้มีอำนาจประกาศเขตพื้นที่การศึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นะครับโดยคำแนะนำของสภาการศึกษา ไม่ใช่ยินยอมนะครับใช้คำว่าแนะนำนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบสามบวกหกสิบสอง นะครับ สองร้อยอะไรครับสี่สิบห้านะครับต้องเอาใหม่เนาะนะครับ ต่อมานะครับข้อที่ยี่สิบสองนะครับ ข้อใด ไม่ใช่ การจัดระเบียบบริหารราชการของเขตพื้นที่จำได้นะครับของเขตก็จะแบ่งเป็นตัวเขตและสถานศึกษาขั้นพื้นฐานใช่ไหมครับ โรงเรียนเฉยๆไม่ใช่เนาะ <laughs> นะครับ ต่อไปนะครับ ยี่สิบสามนะครับ เมื่อไหร่ความเป็นนิติบุคคลของสถานศึกษาสิ้นสุดจำได้นะครับต้องยุบอะไรครับยุบเลิกนะครับควบรวมเรียนรวมนะครับยังคงมีความเป็นนิติบุคคลอยู่ ยี่สิบสี่นะครับ การแบ่งส่วนราชการในสถานศึกษาขั้นพื้นฐานต้องทำอย่างไร การแบ่งส่วนราชการต้องทำอย่างไร กฎกระทรวงนะครับ ยี่สิบห้า คณะกรรมการเขตพื้นที่การศึกษากพทจำได้นะครับนะไม่ต้องมีเอกชนแล้วก็ตอบสิบห้าใช่ไหมครับ ยินดีต้อนรับครับ โอเคครับ ยี่สิบหกนะครับการแบ่งส่วนราชการในสถานศึกษาเป็นไปตามเห็นไหมครับ <laughs> มันจะมีคำว่าเห็นไหมครับ ต้องทำอย่างไรนะครับมันจะมีคำว่าเป็นไปตามนะครับ ทำไหนครับกคศกำหนดอกคศกำหนดกพทกำหนดสพทกำหนด เป็นไปตามกพทคณะกรรมการเขตพื้นที่การศึกษากำหนด ยี่สิบเจ็ดนะครับ ต้องได้รับความเห็นชอบจากใครนะครับจำได้เนาะ นะครับ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเห็นชอบนะครับ อ่า นะครับ ยี่สิบแปดนะครับข้อใดไม่ใช่คณะกรรมการเขตพื้นที่การศึกษา นะครับ ข้อใดไม่ใช่คณะกรรมการเขตพื้นที่การศึกษาข้อไหนครับ นะผู้แทนครูผู้แทนท้องเอกชนนะครับผู้แทนสมาคมตอนนี้นะครับ ถ้าถูกจะต้องเป็นตัวนี้บวกตัวนี้นะครับอ่านะครับ เพ <coughs> ราะว่าเอกชนไม่อยู่กับเราแล้ว นะครับ แล้วก็มีเมื่อกี้นะครับคุณวนิดาจะถามว่าในส่วนนี้ก็ต้องไปผ่านอะไรครับ มันจะมีลำดับศึกษาธิการภาคไหมกสจใช่ไหมใช่ไหมครับแต่ตอนนี้กรรมการเขตพื้นที่ไม่ถูกยุบนะครับต้องยึดคณะกรรมการเขตพื้นที่อยู่ นะครับ โอเคนะครับเป็นคณะกรรมการชุดเดียวที่ไม่โดนคำสั่งคสช.คือคณะกรรมการเขตพื้นที่การศึกษา นะครับดังนั้นทุกอย่างยังใช้กฎหมายเดิมได้อยู่ นะครับ หน้ายี่ข้อยี่สิบเก้านะครับใครเป็นกรรมการเลขานุการโอ้ยก็ผอ.เขตใช่ไหมครับอ่า นะครับจำได้ไหมครับ <laughs> คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานเราท่องว่าไงครับ เลขเก้าใหญ่สิบห้าเออนะครับ ต่อมาครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ข้อที่สามสิบเอ็ดนะครับข้อใดไม่ใช่ คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน จำวิธีท่องได้หรือยังครับ ครูครองชุมถิ่นเก่าพระทรง เห็นไหมครับผมถึงบอกเอาไว้ประกอบได้นะครับผู้แทนครูผู้ปกครองชุมชนท้องถิ่นศิษย์เก่าผู้แทนศาสนาผู้ทรงคุณวุฒิ นะครับต่างกันที่โรงเรียนเล็กนะครับหนึ่งโรงเรียนใหญ่ห้าก็ว่ากันไปนะครับหนึ่งห้าหกอ่าว่าไปนะครับ โอเคมาเพื่อนมายินดีต้อนรับนะครับสองท่านนะครับ นะครับดังนั้นข้อนี้ตอบข้อไหนครับข้อสามสิบเอ็ดนะครับไม่มีเอกชนเนาะนะครับ ครูครองชุมถิ่นเก่าพระทรง นะครับข้อสามสิบสองใครเป็นกรรมการและเลขานุการในกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานก็ผู้อำนวยการสถานศึกษาเนาะ นะครับ ต่อไปนะครับข้อสามสิบสามนะครับ ข้อใดไม่ไม่จำเป็นต้องมี เราอ่านอยู่แล้วในอ่านพรบกฎหมายแล้วอันไหนไม่ต้องมีครับไม่ต้องมีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนในสังกัดบางแห่งโรงเรียนขนาดเล็กศูนย์การเรียนวิไลระดับต่ำกว่าปริญญา ศูนย์การเรียนนะครับอ่าอย่างเช่นของศูนย์การเรียนบริษัทเอกชนไม่จำเป็นต้องมีอย่างเงี้ย นะครับ ต่อไปครับ การแบ่งส่วนราชการภายในสำนักงานเขตพื้นที่ทำเป็น keyword คือคำว่าทำเป็น นะครับประกาศกระทรวงศึกษาธิการ สามสิบห้า ครับ ในประกาศกระทรวงสาธารณโดยใครครับจำได้อยู่แล้วว่า แบ่งนะครับโดยคำอะไรนะ นะครับ โดยคำแนะนำของกระทรวงโดยคำยินยอมของสภาโดยคำแนะนำ ของอะไรครับคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นะครับ ต่อมานะครับข้อสามสิบแปด ผมพยายามคัดให้อันไหนเก่าไม่เก่านะครับข้อใดไม่ใช่ส่วนราชการในสำนักงานเขตพื้นที่ นะครับ นะสชไม่มีแล้วเนาะนะครับ <laughs> นะครับของประถมมัธยมก็ไม่มีแล้วไปอยู่กับสำนักงานรัฐมนตรีนะครับ โอเค โอเคสำนักงานปลัดเนาะ นะครับต่อไปสามสิบเก้า ข้อใดไม่ใช่อำนาจหน้าที่ของผู้อำนวยการสถานศึกษาตามพรบตัวนี้พรบระเบียบบริหารมาตราสามสิบเก้าพรครูมาตรายี่สิบเจ็ดวิธีผมพาจำว่าไงนะครับคุมดีเสริมฐานงานอื่นใช่ไหม ตามพรบครูอันนี้พรบพรบบริหารก็ต้องพูดเรื่องบริหารนะครับระดมโรงเรียนเป็นผู้แทนนะครับ ดังนั้นที่ไม่ใช่ก็คือการทำรายงานประจำปีต่อสำนักงานเขต นะครับอันนั้นเป็นหน้าที่ของอกสเขา นะครับปิดไว้นิดนึง <laughs> นะครับสี่สิบกรณีไม่มีผู้ดำรงตำแหน่ง หรือมีแต่ไม่อาจปฏิบัติได้ใช้ว่า อะไรครับรักษาราชการแทนเรียงตามลำดับอาวุโสจำได้ไหมครับตำแหน่งเท่ากันดูเงินเดือนอายุราชเครื่องราชอายุตัวลำดับเรียงไป